เป็นไงบ้างคะความรู้สึกกับหนังเรื่องนี้
ก็ดีใจค่ะ หนังเข้าฉายแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สามพฤศจิกายนนี้นะคะ ในในโรงภาพยนตร์ แล้วก็เด็กๆน่ารักทุกคนเลย เห็นความน่ารักกันหรือยัง
ค่ะ
มีแต่คนบอกเด็กๆแล้วอยากให้บอกความรู้สึกที่ตัวเองเล่นหน่อย
อืม เหรอ ก็ก็ดีใจค่ะ ได้รับบทเป็นคุณครูเรื่องแรกนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ทำค่ะ
ทั้งสามคนได้ได้ดูเป็นครั้งแรกหมดเลยใช่ไหม
ได้ดูเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วแบบว่าที่ที่เราแบบนึกถึงแล้วแบบฉากไหนยากสุดในความรู้สึกเรา
จริงๆอ่ะ ไม่ไม่ค่อยยากเออหนีระเบิดหนีระเบิดยาก
หนีระเบิด หนีระเบิดตกน้ำอย่างเงี้ย
แต่ว่าทุกซีนที่เราถ่ายกันนะคะสนุกหมดเลยใช่ค่ะ
ครับผม
อินเตอร์กับแคนดี้น่าจะประจนภัย
จน
ค่ะ
มากที่สุดแล้วอะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ
พี่ดาวเอ่อครูดาวก็คอยช่วยเหลือ
ใช่
เวลาแบบมีภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวนี้ทั้งสามคนมีใครๆมาให้กำลังใจบ้างในรอบสื่อวัน
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มีพี่แฟนคลับค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคุณย่าคุณปู่มาด้วยค่ะ
ครับแคนดี้ล่ะครับ
ของหนูก็คุณแม่กับคุณพ่อมาค่ะมาเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ก็ท่านผู้ใหญ่หลายคนเลยค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้เอ่อ สาวๆแบบอัปเดตผลงานนอกจากเรื่องนี้มีอะไรบ้างครับช่วงนี้
ค่ะของน้องตานะคะ ก็จะมีซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็มีละครยาวนะคะ ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ อาจจะที่ออนประมาณธันวาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีไลลาธิดายักษ์สองนะคะ ที่กำลังถ่ายทำอยู่อันนี้ก็ของช่องวันหมดเลยค่ะ พี่แคนดี้คะ
ส่วนของหนูนะคะ ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่ช่องสามค่ะ เรื่องละครกลเกมรักก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดลล่า
ส่วนดาวก็มีหนังปีหน้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับแล้วก็เชิญชวนอีกนิดนึงกับแถวตรงแสบอีหลีเนาะ
อ่าพี่ดาว
ชวนชวนแฟนๆมาดูหน่อย
ค่ะ ก็อ่าหนังเป็นแนวน่ารักสนุก comedy ค่ะ ฝากแฟนๆนะคะอ่าฝากแฟนๆมาติดตามนะคะมาติดตามชมได้เลย ดูได้ทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กยันวัยรุ่นเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะแสดงถึงความสามัคคีนะคะของเด็กๆนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นะคะก็เรียกว่าทุกๆคนแบบน่ารักกันมากๆพี่ๆน้องๆทุกคนตั้งใจกันทำเรื่องนี้มากๆเลยก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามทุกๆคนด้วยนะคะ
คุณผู้กำกับกับ
วันที่สามพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
คุณผู้กำกับ
ค่ะ
พี่หนิงเป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนังเรื่อง
เป็นไง ได้
อ
นี้
หนังได้จ๋บลงแล้วในรอบกาล่าเป็นไงบ้าง
อค่ะ เอ่อ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้น่ะนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง แล้วก็ผู้ที่ร่วมชมภาพยนตร์ในรอบปฐมทัศน์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็ขอฝากติดตามผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแถวตรงแสบอีหลีของคนยโสนะคะ มินทิลา ธีรภูมิทัชพงศ์เป็นเรื่องแรก ซึ่งในเรื่องนี้เราก็สิสอดแทรกวัฒนธรรมต่าง ๆ เข้าไป แล้วก็ทั้ง อ่า มีนักแสดง อ่า นำ และก็นักแสดงของค่าย แปดแปดแปด ร่ำรวย แปดแปดแปด เข้ามาแสดงนำ แล้วก็อยากให้มาติดตามในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะะ